สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่รักสุขภาพกันทุกคนนะครับ วันนี้นะครับทางสวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ เรามาแนะนำนะครับข้าวนะครับ ข้าวนี้นะครับจะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ105นะครับเป็นข้าวกล้องมะลิ105นะครับ วันนี้ผสมนะครับผสมข้าวเหนียวดำนะครับ เป็นข้าวลืมผัวนะครับ ก็สีเป็นข้าวกล้องเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราผสมมาเรียบร้อยนะครับ อัตราส่วนผสมก็นะครับดูได้เลยนะครับ ก็จะเน้นหนักไปทางข้าวกล้องหอมมะลินะครับ แล้วก็ตัวข้าวกล้องที่เป็นข้าวกล้องข้าวเหนียวก็จะน้อยหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวครับ เป็นข้าวกล้องข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ ให้พี่น้องนะครับ นี่เราจะมาหุงข้าวเหนียวที่เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เวลานะครับ เราซื้อนะครับ ไปแล้วก็ไปหุงนะครับนะฮะก็สังเกตดูนะครับ เราอาจจะเอาไปผสมนะครับกับข้าวขาวนะครับ ที่เป็นข้าวขาวหอมมะลินะครับ ก็ได้นะครับ รสชาติของเขานะครับจะมีความ เหนียวหนึบนะครับ เหนียวหนึบกินไปมันจะกรุบๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารสูงนะครับ เพราะว่าเราแค่กระเทาะเปลือกออกนะครับ สารอาหารนะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับ ยังอยู่ครบนะครับนะวันนี้ แสงไฟอาจจะสลัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ อ่ะผมลองเทใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ1จานนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อัตราส่วนของน้ำนะครับ เดี๋ยวเนาะนะครับ ถ้าเป็นข้าวนะครับข้าวกล้องนะจากที่อื่นผมไม่แน่ใจนะครับ เราต้องมีการซาวข้าวก่อนนะครับซาวนะฮะซาวน้ำนะครับ ทิ้งสัก2น้ำน้ำ2น้ำก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวของเรานะครับ ซึ่งไม่มี สารรมมอดนะครับนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราล้างฝุ่นลงสีออกหนึ่งน้ำนะครับ ผมเทน้ำไปเนาะนะครับเดี๋ยวไปล้างฝุ่น นะครับ ออกหนึ่งน้ำนะครับ นะเราคนแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาเติมนะครับ ก็เป็นน้ำฝนน้ำดื่มเรานี่แหละครับนะครับ เราเติมลงไปนะครับ อัตราส่วนของน้ำนะครับ จะมากกว่า น้ำที่เราหุงข้าวขาวนะครับ ต้องมากกว่าน้ำที่เราหุงข้าวขาวนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำลงไปนะครับ นิดนึงนะครับ เราเพิ่มไปประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะ หลังมือประมาณนี้ ก็ถ้าเทียบนะครับ ก็คือ หนึ่ง สองข้อมือเนี่ยฮะ สองข้อมือประมาณนี้เลยนะครับ นี่หนึ่งข้อมือเนาะ นี่สองฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวกล้องนะครับ ถ้าเราหุงเนี่ย เกือบประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะครับ นะ ก็เนี่ยฮะ ค่อนถ้วยเลยนะครับ เกือบถึงคอถ้วยนะครับ อ้าว ทีนี้เราใส่ไปครับ นี่หม้อผมก็จะทรหดนิดนึงนะครับ ปั๊บ ปิดครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นการหุง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่านะฮะ ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เนาะ เสียบปลั๊กครับ กดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราหุงเสร็จนะครับ ข้าวน่าจะสุกแล้วครับนะครับ ผ่านไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูหม้อข้าวก่อน โอ้โห นี่เป็นวัตถุโบราณนะครับ ตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ เป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับ ยังใช้ดีอยู่นะครับ กับยี่ห้อนี้เนาะ ป๊าด โอ้โห มีคนแอบมาชิมมาดูแล้วนะครับ เนาะ ตักครับ สุกแล้วนะครับ นี่ดูครับ ดู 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 พี่น้องดูครับ นี่เป็นข้าวกล้องนะครับ ถ้าข้าวกล้องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ให้ดู นี่ครับ ตักมาใส่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ข้าวกล้องนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนรักสุขภาพนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการระวังในเรื่องของน้ำตาลนะครับนะ สารอาหารนะครับ คนที่ต้องการเพิ่มสารอาหารนะครับ ทานนิดหน่อยแต่ได้คุณค่าทางโภชนาการมากต้องนี่เลยครับ ข้าวกล้องนะครับ นี่ครับพี่น้องให้ชมนะครับ ฮะ สวยๆครับ เรียงเม็ดสวยๆ เป็นข้าวกล้องข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวเหนียวดำนะครับ ผสมกับข้าวกล้องหอมมะลิ 105 นะครับ นะ รสชาติก็จะ เดี๋ยวผมชิมอยู่ด้านนอกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไง นะครับ หลังจากที่เราได้ข้าวนะครับมาแล้วนะครับ ก็จะลองทานแล้วนะครับ จะลองทานดูนะครับ นี่เหรอ ร้อนนิดหนึ่ง <laughs> แต่อร่อยนะครับ อร่อยครับ มีความเหนียวหนึบนะครับ รสชาติดีมากครับ อันนี้กินถ้าได้โรยเกลือนะครับ สักนิดนึงนะครับ แทบไม่ต้องหากับข้าวเลยนะครับ อร่อยมาก เข้าท่าเลยนะครับ อร่อยมากครับ